วันนี้ค่ะทุกคนเรา มาเที่ยวกับเพื่อนๆ ชาวแก๊งมาแต่นะคะ กริ้งเรามาทานข้าวกัน
White teeth, black leather. You and I would go good together, babe. Black soul, white feathers. You and I would go good together.
จากการที่เราเดินขึ้นมานะคะ ก็คืออะไรคะ เหนื่อยมาก หอบมากค่ะรู้สึกว่าเราแก่มากวันนี้ แต่ลมเย็นอยู่นะ
That smile, I don't know whether you should break my heart or put me together. And those eyes, I don't know whether we should just stay friends or if we should get together. Right, baby, right. Right, baby, right. You and I would go good together. White teeth, black leather. You and I would go good together, baby.
น้องเห็ดคนนี้ก็คือเป็นไฟอยู่นะโอ้
น้องเห็ดมีประโยชน์มาก
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเห็ด
ผักข้างในไหมอ่ะ มี มันก็แงะออกดี นักเขี่ย
ว้าว ไอศครีมที่เราทานไปแล้วจากเชฟ
อืมเออลิ้นจี่
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะหอมมาก
Right, baby, right. You and I would go good together, babe.
คุณเพชรกำลังทานอะไรอยู่คะ เราต้องเอาน้องเห็ดมาส่อง
อืม
โอ้
โอ้เนื้อแบบ อันนี้คือ medium rare
medium rare
medium rare แบบสุด
วันนี้นะคะ เป็นเมนูสุดท้ายของวันนี้แล้วสำหรับแบบการที่มาทานข้าวกับเพื่อนๆเอาจริงเหรออันนี้ดิ
เฮ้ยคือกล้องกูสวยมาก กูไม่ได้อวย
เฮ้ย สวยจริง
โทรศัพท์ยี่ห้ออะไร
สวยจริง สวยยังไงคะ
พูดจริงไหมเนี่ย ฮะ
นี่โทรศัพท์ของพิมพ์นะคะ ไหนๆดูสิ
มันสวยจริง
โอ้โห ว้าว ข้างในอร่อยมาก
โดนจ้วงกันหน่อย
วิธีเน็ตไอดอลก็คือ bye bye นี่เน็ตไอดอล
เดี๋ยวเอา
อ้าว
นึกว่าคือไอติมไม่ใช่ไอติมเหรอ
ไม่ใช่ไอติมเป็นมะพร้าว
อันเนี้ย
อืม อืม อร่อยมาก อร่อยมาก
อันนี้อร่อยอะ อะไรเหมือนมะม่วงเลย อันนี้อร่อยอ่ะ
อันนี้คือไอติมกะทิ มะม่วงไอติมกะทิ
ไอติมกะทิอร่อยมาก
อืมอร่อยมาก ให้เอาเพื่อนสาวหมดเวลาแล้วนะจ๊ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เออจริง
อันก็คือยังเป็นมนุษย์ป้าสองคนกำลังหาทางใส่แมสอยู่นะคะ อย่างบ้า หมดแล้วค่ะป้าสอง
I hope you won't throw it all away. Give you a million two reasons to stay.